นั้นถ้าวันนี้คุณกำลังไม่ได้ผลลัพธ์จากการเรียนรู้กับครูมีเหตุผลเดียวค่ะคือการที่คุณเรียนรู้แล้วคุณไม่เข้าใจหลักการเปลี่ยนแปลงชีวิตมีสปลาว inbox มาบอกครูว่าเนี่ยเรียนกับครูนะมาขอมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะแต่เรียนไม่เข้าใจเลยกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลครูบอกเฮ้ยคุณเรียนแล้วเหรอครูสอนภาษาที่คุยง่ายมากเลยนะ กฎระดับโลกคุณ search law of universe law of attraction อยู่ทั่วโลกเลยนะคะสิ่งที่ครูสอนเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดในโลกแล้วถ้าคุณฟังภาษาไทยออกคุณยังไม่เข้าใจเลยว่าทฤษฎีมันเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนจากตัวเราข้างในถ้าตัวเรายังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมแต่คุณอยากจะได้ผลลัพธ์ใหม่มันเป็นไปไม่ได้นะลูกคุณยังเครียดยังทุกข์ยังโอ้โหหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนเดิมแต่เราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่มันเป็นไปไม่ได้นะลูกเปลี่ยนเสื้อผ้าให้หรูขนาดไหนแต่ข้างในเรามันแย่มันไม่เปลี่ยนชีวิตนะกลับกันค่ะเราอยู่ห้องเช่าเรามีชีวิตที่แย่มากเลยแต่ข้างในเราอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยวิกฤตเนี้ยมันอาจจะทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันก็ได้ เราลุกขึ้นมาสร้างพลังของโลกภายในเราแม้เหตุการณ์สถานการณ์รอบข้างมันอาจจะไม่ได้อำนวยให้กับเราอะแต่คุณเชื่อไหมว่าคนคนนี้จะเปลี่ยนชีวิตได้หลักการกฎแรงดึงดูดไม่ได้ทำงานยากค่ะแต่ถ้าคุณไม่เปิดใจอะต่อให้ครูใช้กลยุทธ์ไหนคุณก็ไม่เปิดใจแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจตัวเองอยู่ดีนึกออกปะ